ได้กะปูมาครับ พี่น้องเอามาฝากครับ เพิ่นไปกลมาเนาะ เดี๋ยวสิให้ยายดองให้เบิ่งครับ นี่ มีแต่ตัวเป็นตามันๆขนาดนี้ครับ ดองอีกะปูเนาะ ถ้าเบิ่งสูตรยายแหลมครับ ยายแหลมแจกสูตรอีกแล้วครับ นี่ครับ ปูเฮามาต้มไว้แล้วครับ ต้มแบบต้มรวมเลยครับ แล้วก็ต้มแล้วก็สิเอามาล้างก่อน แม่นบ่ยาย
ยายล้างซะก่อน
นี่เอาลงนี่เลยครับ
เอามาใส่น้ำเย็นก่อน
เนี่ย แช่น้ำเย็นก่อนเนาะ
แช่น้ำเย็นก่อน ต้มแล้ว
แล้วค่อยมาคัดอีกทีหนึ่งครับ ได้อยู่เด้ครับนี่ สิได้อยู่ดอกครับ ประมาณกระปุกสองกระปุก
สองปุก กาหรือสองปุก
คัดปูครับ แล้วก็ล้างไปนำเนาะ เก็บซุมเหมือนขี้เหงื่อออกครับ อันนี้เฮาเฮ็ดขายเนาะ มันก็เลยแบบเฮ็ดไว้ถ้าตำขายนะครับ มันก็เลยต้องต้มก่อน บ่ได้เฮ็ดแบบดองสดเนาะยายเนาะ
ดองสดก็ได้ ดองสดก็ได้ แต่ว่ามันบ่เก็บบ่ได้โดน
ลูกค้าบางคนเพิ่นก็มักกันแบบว่าต้มก่อนละบ่จั่งซี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่เด้อค่ะ
ครับ มื้อนี้ยายแหลมมาแจกสูตรอีกแล้วครับ
มาแจกสูตรเฮ็ดกะปูดองเด้อจ้ะเด้อ
อันนี้คือล้างเรียบร้อยครับ
วิธีเฮ็ดกะปูดองบัดนี้
เฮ็ดจั่งใดก่อนบัดนี้ เอ้า
ยายก็สิเอา
ปูลงปุกบ่
ปูลงปุกก่อนเด้อ
ปูลงกระปุก สูตรมาอีก พี่น้องมาต้อนเนี่ยแล้วก็ซื้อเนี่ยเนาะ อันนี้เนาะ อัน
จ้า
ตอนนั้น
เก็บไว้
บรรยากาศเช้าๆอีกแล้วครับมื้อนี้ อยู่หน้าบ้านเช่นเคยครับ
เอากะปูลงปุกแล้วเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งวิธีการเฮ็ดดองกะปู
เอา ได้หนึ่งกระปุกแล้วครับ เรียบร้อย กระปุกหนึ่งบาท เบิ่งครับ ลูกค้าน้อยมาแต่เช้าๆเลยครับ ลูกค้าน้อย ซื้อหยังแบง ได้หยัง
นี่แหละ
กินข้าวแล้วบ่กินข้าวเช้าแล้วบ่ ได้ทรงผมเท่แท้ว่ะ ผู้ใดตัดให้นี่
พับผม
โอ้ ใส่ปุก เนี่ย
อืม
นี่กระปูงามๆเลยครับ พอบ่สองปุกสิบ่ได้สามปุก กับปุกน้อยบ่สองปุกใหญ่กับปุกน้อยบ่นี่ <laughs>
พอดีสองปุกนี่ล่ะเต็มๆเลยล่ะ
เนาะ มาบัดนี้ ต่อไปใส่หยังยายบัดนี้
ใส่น้ำปลาแล้วก็มาใส่กระเทียม แล้วก็กระเทียมดอง ใส่ผงชูรส ใส่น้ำตาลจ้ะ
อันนี้อิหยังอันนี้ มาเตียงหยัง
โอ้มักเตียงกัวจ้ะ
ผู้ใด ได้มาจั่งใดนี่
ซื้อเพิ่นมาจ้ะ
เอาใส่หยังก่อนบัดนี้
ซื้อเพิ่นมา เอาใส่หยังก็ได้ใส่หยังก่อนก็ได้ผงชูรสเนาะ
ชูรสเอา
เอาชูรสใส่
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับใส่หลายแซ่บหลายครับอันนี้ แล้วแต่ผู้มักครับอันนี้
จ้ะ ใส่น้ำตาลได้จ้ะเด้อบัดนี้เด้อใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลลางคนก็เอาน้ำตาลปี๊บก็ได้น้ำตาลทรายก็ได้ ว่าแต่เป็นน้ำตาล
กระปุกใหญ่ๆเลยครับนี่
กระเทียมดองนะจ้ะ
น้ำกระเทียมดองครับ ใส่เบิดเลยแม่นบ่
ใส่หมดเลย
กระเทียมดองจักถุงนี่
2 ถุงจ้ะ
ถ้วยหนึ่งเนาะ เทจวกเลยบัดนี้เนี่ย เหลือกระเทียมครับบัดนี้ กระเทียมนำมาใส่บัดนี้
กระเทียมเด้อเลย
กระเทียมนี่เราทุบแล้วเด้อครับ
กระเทียมทุบซะก่อนเด้อจ้ะเด้อ ทุบกระเทียมดิบเด้อ กระเทียมดิบเฮ็ดให้มันหอมให้มันตัด กระปูดองนี่ใส่กระเทียมดองมันสิหอม ใส่กระเทียม อันนี้ก็หอมอันนี้กระเทียมดิบนี่ทุบๆซะก่อนจะมาใส่
โดนบ่ทันแม่นเราดองไว้แล้วนี่กินซั่วสิเอาไปกินได้นี่
2 คืนไปกินได้แล้ว
2 คืนครับ
2 คืนใส่งามแล้ว ได้ละ
นี่
นี่เด้อ
น้ำปลาครับ
น้ำปลาลงแล้วเด้อ
ใส่ลงไปเลย
ไผบ่มีน้ำปลาก็เอาต้มก็ได้ต้มใส่เกลือเด้อจ้ะเด้อ ต้มใส่เกลือ ต้มใส่เกลือกาบาแจเบิ่งสีเข้มหน่อยหนึงก็เอาเลย เอามาดองเลยก็ได้
งั้นผู้ใดบ่มีบ่ได้ใช้น้ำปลาเนาะ
ไผบ่มีน้ำปลาบ่มีน้ำปลาแล้วก็ต้มเกลือเอาก็ได้บ่เป็นหยัง คันไผมีน้ำปลาก็เอาน้ำปลาก็ได้
ขวดหนึ่งแล้วครับ
สิ3 ขวดพอดีแล้วมั้ง ไก่ตัวนี้
แต่ขวดหนึ่งก็เกือบเต็มแล้วเนาะ
ขวดนึงก็เกือบเต็มแล้วเพราะว่าเครื่องมันหลาย
ปูก็เต็มปุก
ประมาณ2 คืนก็กินได้แล้วกับปูดอง
เป็นจั่งใดครับมักอยู่บ่ครับสูตรยายแหลมครับดองปู <laughs>
ดองเป็นประจำเลยล่ะดองใส่ตำบักหุ่ง
อยู่ร้านก็เบิดแล้วเด้เนาะ
เฮ็ดประจำเลย
แม่ใส่เบิดแล้ว
กับปูตลอดปีตลอดชาติได้ซื้อไว้3 ขวดพอดีเลยนะ
นี่
เสร็จแล้วทีนี้
ขั้นตอนสุดท้ายครับ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
เอา ปิดปุกบัดนี้เอายาย นี่คนละปุกเลย เรียบร้อยยกโชว์พี่น้องเพิ่นแหน่จักปุกหนึ่ง นี่ เรียบร้อยครับดองอีกระปู มักอยู่บ่ครับมักสูตรยายแหลมเฮ็ดดองอีกระปูบ่ครับถ้ามักก็ฝากให้เด้อครับฝากกดไลค์ให้แหน่กดแชร์ให้นำครับถ้ามักอีหลีก็กดติดตามให้พร้อมครับ นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆเด้อครับ ผู้ใดมีสูตรอิหยังจั่งใดก็แนะนำกันเข้ามาใหม่ครับ แนะนำกันเข้ามาเนาะ ครับวันนี้ยายแหลมสิขอตัวไปเฮ็ดแนวกินเด้อครับวันนี้เฮ็ดหยังกินกับยายมื้อนี้
มาสิเฮ็ด ลาบเนื้อ
ลาบเนื้อครับอยากเบิ่งบ่ครับลาบเนื้อ <laughs> ไป เอา
อ้าว
สวัสดีเพิ่นเนี่ย
อ้าว
ฝากเนี่ยฝากช่องบักก๊อบก๊อบเนี่ย
สวัสดีค่ะ ฝากก๊อบก๊อบในเด้อ
<laughs>
ให้มากดไลค์กดแชร์เพิ่นแหน่
ไปเป็นพ้อกันไหมครับได้สองปุก
ไป ได้สองปุกแล้ว งามๆเลย สวย เอาอีหยังหั่นนี่ เอาไปไว้แม่เอามาวางใส่ คือดินทัวนี่ เอาถ่ายรูปไปซื้อกับยังยาก เอา เฮ็ดใส่เลยเฮ็ดใส่เลย กอดกันก่อนกอดกันก่อนลูกกอดกันก่อน กอดกันก่อนกอดกันก่อน กอด ปีหน้าใส่ด้วย ปีหน้าใส่กล้องด้วย
กอดกัน ไม่กอด ยมาก่อนเราไปดูไก่อันนี้กัน
นี่ครับข้าวเช้ายายแล้วแล้วครับ นี่ อูเนื้ออาจารย์เอิ้นมันว่ายาย
อูเนื้อ
อูเนื้อ คล้ายๆก้อยแหล้วครับ แต่ว่าอูเอาเนาะ นะกินข้าวเช้านำกันครับวันนี้
เส้นอร่อยแล้ว ต้นไปกินไก่คนบ่
นี่ปะ บ้าน
มากินที่บ่ฮะ
นี่เราต้องล็อกตรงไหนเนี่ย
ทำอะไรกัน
แล้วก็มีกระประตูปิดประตู แล้วก็ปิดประตู ปิดประตู